วันนี้นะคะเราจะมา พูดถึงกรณีเครื่องที่โดนความชื้นนะคะ ลูกค้ารู้ไหมคะว่าการที่เราปล่อยให้เครื่องโดนความชื้นและเราไม่เข้าร้าน เพื่อเคลียร์คราบความชื้นหรือเคลียร์ความชื้นในตัวบอร์ด จะทำให้เกิดความเสียหายกับตัวเครื่องอย่างไร ถ้าหากเครื่องของเรามีความชื้น ถ้าหากเราปล่อยไว้นานๆ การที่เราพยายามชาร์จ หรือว่าพยายามใช้งาน จะเกิดอาการร้อนผิดปกติทำให้ตัวเครื่องรวนหรือมีอาการช็อตไหม้ภายในบอร์ดได้โดยที่เราไม่รู้ตัว และจะทำให้เกิดความเสียหายทำให้บอร์ดของเราใช้งานไม่ได้ แพจอที่เราเห็นที่มีรอยไหม้นะคะ จะเชื่อมจากบอร์ดด้านด้านบน ส่วนจอ ด้านล่างตรงนี้จะเชื่อมมากับชุดชาร์จ จึงทำให้การชาร์จไฟหรือการใช้งานทุกครั้ง ทุกอย่างจะเชื่อมต่อกัน เพราะตรงนี้คือแพจอ แพจออีกสองเส้นจะต่อมาที่บอร์ดด้านบน และทำให้เกิดความเสียหายได้ง่ายค่ะ